หล่อทั้งข้างนอก หล่อทั้งข้างใน เพดาน VIP กับเบาะ 14 ที่นั่ง วันนี้นะคะ วันนี้ปี 13 ค่ะ เครื่อง 2005 VIP ทั้งลำนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ หรือว่าจะเป็นล้อแม็กสุดหล่อนะคะ บอกแล้วค่ะว่าหล่อทั้งข้างนอกและหล่อทั้งข้างในนะคะ คันนี้ยกชุด VIP นะคะ พร้อมชุดล้อแม็ก ยกให้คุณจัดทรงให้ด้วยนะคะ นั่งได้เต็มพิกัดค่ะ 14 ที่นั่งเลยนะคะ คุณลูกค้าขานะ เพดานด้านบนนะคะ สวยงามค่ะนะคะ ท่านไหนนะคะที่อยากได้รถนะคะ สวยๆแบบนี้นะ ต้องติดต่อกฤษฎากู๊ดคาร์หรือพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะ 0863159977 เพดานบันไดนะคะ คอนโซลของใหม่ทั้งหมดนะคะ ใหม่ไม่ใหม่ดูนะคะ นี่คือของใหม่นะคะ นี่คือของใหม่นะคะ เราแกะสติกเกอรี่ค่ะ ของใหม่เลยค่ะ นี่นะคะ ใหม่นะคะ แกะไว้เหมือนติดไว้เหมือนเดิมนะคะ ใครเป็นเจ้าของก็คือของใหม่ทั้งลำนะคะ และที่แน่ๆประหยัดน้ำมันกับเครื่อง 2005 นะคะ ใครได้คันนี้นะคะ ก็เท่ากับคุณได้เครื่อง 2005 ประหยัดน้ำมัน ซึ่งหลายๆ คนยังตามฝันอยู่คืออยากได้รถเครื่อง 2005 นะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ว่าสวยสมชื่อสมราคาไหม ว้าวมากๆค่ะนะคะ คุณลูกค้าจะไปจดเป็นป้ายเหลืองก็ได้นะคะ หรือจะทำป้ายฟ้าแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำเป็นรถบ้านก็ได้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เพราะด้านบนเพดานนะคะ VIP แบบนี้ไม่มีที่ไหนค่ะ แต่มีของกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้น พร้อมกับเบาะ4แถวนะคะ กับลูกค้าที่เหมาะไปวิ่งนักเรียนนะคะ รับเด็กนักเรียนเยอะๆ หรือจะไปวิ่งทัวร์นะคะ จดป้ายเหลืองได้นะคะ แล้วก็หรือว่าจะไปรับพนักงานก็ได้อีก หรือจะไปทำแคมปิ้งก็ได้อีก หรือจะใช้ส่วนตัวก็ได้อีกค่ะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้เต็มด้วยนะคะ กับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ มีงบประมาณดาวน์อยากผ่อนน้อย ติดต่อพี่ขวัญได้เลยเจ้าแม่รถตู้นะคะ คุณได้รถกุญแจแบบนี้ได้รถสวยแบบนี้นะคะ สภาพดีๆ สภาพป้ายแดงนะคะ หรือจะซื้อสดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้จากพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ย้ำค่ะ 1 ค่ะ ไม่มีชนค่ะ ไม่มีคว่ำค่ะ ไม่มีน้ำท่วมค่ะ ไม่มีล้างเล่มค่ะ และรถตู้คันนี้พี่ขวัญเช็ค อายัดคดีความเช็คทุกอย่างให้คุณแล้ว คุณขับอย่างเดียวนะคะ คุณจะซื้อสดก็รับเล่มกลับบ้านณวันนั้นเลยนะคะ พี่ขวัญมีเล่มทะเบียนทุกคัน กับกฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้ขอบคุณมากๆกับรถที่กับลูกค้าที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ กดถูกใจนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้พี่ขวัญด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ขวัญ และท่านไหนนะคะ อยากจองคันนี้รีบโทรมาจองได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์แอดมิน 0832 5 ตัวหรือ 03 หรือพี่เบอร์พี่ขวัญส่วนตัวได้เลยค่ะ 0863159977 คุณได้รถดีแน่นอน สวัสดีค่ะ